ทักทายสบายดีจากคอมมอนบังกะโลนะคะ เราก็เริ่มที่จะทำการตัดต้นไม้ที่บังวิสัยทัศน์นะคะ พอดีคนที่ตัดไม้มาเขาบอกว่าควรทำตรงนี้นะคะ ไม่ได้ตัดต้นมะม่วงเนาะเริ่มงานประมาณ แปดเก้าโมงเช้านะ การทำงานผ่อนหนี้ เพราะเขาเคยเป็นหนี้เรามาก่อน บันทึกไว้เพื่อเป็นหลักฐานของการที่เขามีน้ำใจมาทำงานให้เรานะคะ จะได้สะสมตามเงื่อนไขเนาะ ถ้าทำงานได้หลายๆครั้งแล้ว เราก็จะได้ หักลบกบหนี้กันว่าเหลือค้างอยู่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นหนี้เราอยู่เกินเบิกเกินไปเมื่อ สี่ปีก่อนนั้นเกือบแสนเลยนะคะ ที่เอามาพูดเนี่ยเพื่อไว้ให้คลิปนี้เป็นหลักฐาน แต่ว่าความมีน้ำใจนะคะ เพราะว่าคนช่วงที่โควิดมาเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย ต่างคนต่างไม่มีเราก็ยังให้โอกาสเขาอยู่นะคะ คนหาเช้ากินค่ำ ถ้าเราไป จำจี้จำชัยจนเกินไปเขาอาจจะไร้ความสำนึกตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาแสดงสปิริตของเขาอย่างดีเลยนะคะ ว่าเขาจะมาทำงานให้เราในส่วนที่ เราอยากจะ ต้องการคนมาทำงานให้เนาะ แล้วก็เอาเท่าที่เขามีศักยภาพในการทำนะคะ ต้นไม้ด้านหน้าของเราให้ค่าน้ำมันเขาไปแค่ห้าร้อยบาทเองนะคะ สองต้น คือต้นมะพร้าวกับต้นกล้วยพัดโบกนะคะ อันนั้นเราก็ยังไม่ลืมนะคะ ที่ว่าเขามาตัดให้เนาะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เก็บขยะให้ อันนั้นเอาขนต้นไม้ไปทิ้งให้ แต่ไม่ได้เก็บขยะนะคะ เที่ยวนี้เขาก็มาตัดให้เราใหม่ จริงๆแล้วเราจะให้เขาเขารับอาสาว่าจะมาตัดที่ต้นมะม่วงด้านบนนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาขึ้นไปดูแล้ว มันไม่น่าจะตัดต้องตัดตอนนี้ แต่ว่าตรงอันนี้ให้ตัดออกเลย เพราะว่ามันมี พวก รากอากาศของพวกเครือเถาวัลย์นะคะ แล้วก็ตัดต้นไม้ให้ต้นหรือสองต้นที่เกิดขึ้นมาแซมๆกันตรงนั้นนะคะ ก็เป็นการที่ทำงานไม่ใช่งานง่ายๆหรอกค่ะ เราก็จะสะสมแต้มนี้ไว้เพื่อ คิดกันใน วันที่เราควรจะต้องมีการแสดง ความ มีน้ำใจต่างคนต่างแฟร์ให้กันนะคะ เรามีน้ำใจไปแล้วเขาจะ ตั้งใจมาทำงานให้เรา นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ การที่ไม่ได้ ทำอะไรให้กันและกันในการที่คนเราช่วยเหลือกันมานั้น มันก็เป็นอะไรที่มีเงื่อนไขนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นการ เอ่อทดสอบกำลังใจของเราด้วยการที่เขา มา ทำงานให้เราเราก็ให้โอกาสเขาด้วยนะคะเป็นการสร้างความเป็นอิสระนะครับเพราะว่าการที่เราจะไปสร้างศัตรูโดยการทวงถามทักถามบ่อยๆนั้น คนไม่มีนี่เขาไม่ได้ตั้งใจจะเอามาคืนนี่ถ้าเขาไม่ทำอย่าง เอ่อเนี้ยเราก็รู้ได้ทันทีว่าอืมคนแบบนี้ก็ยังพอเอามาไว้ทำงานให้เราได้อยู่นะคะเพราะว่างานไหนที่เราทำไม่ไหวมันเป็นงานหนักเราก็ต้องอาศัยท่านอื่นผู้อื่นนะไม่ได้อาศัยเขาเราก็ต้องอาศัยคนที่มาทำงานรับจ้างเหมือนเดิมอยู่ดีนะคะก็ถือว่าเป็นการอารุ่มอร่วยลด หย่อนต่อมิตรภาพในกันและกันนะคะแต่ก็มีนะคะหลายคนมากที่เราให้โอกาสเขานะคะเขาก็เอาใช้คืนโดยการใช้คืนเป็นเงินก็ใช้ระยะเวลาหน่อยให้เวลาเขาหน่อยนะคะจริงๆแล้วเขาเคยเอาของเราแล้วเขาก็ไม่อยากมาเอาอีกนะคะ เพราะว่า สิ่งที่เขาดำเนินการชีวิตไปวันหน้าเหมือนกับสิ่งที่เขาทำของเขาอยู่ หมายถึงคนที่เขาใช้คืนแล้วนะคะเขาก็เป็นความภาคภูมิใจในตัวเขาเองนะคะว่าเขาจะได้ อะไรเป็นคนที่รักษาคำมั่นสัญญามากหรือเปล่านะคะแต่ บุคคลที่อยู่ในภาพนี้ก็คือเขา อันนี้นานมากจนชีวิตเปลี่ยนแปลงนะคะจากจะดูดีแต่ก็กลายเป็นคนที่ยังจะต้องหาต่อๆไปแล้วก็ยังทำงานไม่หยุดนะคะการที่ทำงานไม่หยุดคนเราไม่หยุดก็ไม่อดหรอกค่ะแต่ว่าไม่ถึงกับเมื่อเหลือใช้หนี้เนาะ อันนี้เรา ก็เอามาพูดให้ มันอยู่ในนี้ไม่ได้ก้าวก่ายหรือไม่ได้บูลลี่อะไรในกันและกันนะคะเราเป็นคนที่ความจำไม่ค่อยดีแล้วเราก็เลย อัดคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐานสำหรับเราเองนะคะเราก็ให้ความสำคัญกับเขา อยู่แล้วให้ความสำคัญกับงานที่เราจะได้รับว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่านะคะแต่ว่าการทำอะไรที่ในที่ยากๆสักอย่างหนึ่งหรือสองอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้กำลังใช้พละกำลังถ้าเราทำไม่ได้เราอาศัยเขาเราก็ต้องดู ว่าสิ่งที่ เขาทำอยู่นั้นมันเรียบร้อยได้ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวก็รอมาต่อยอดจนกว่าจะจบ ในที่ต่อๆไปของเรานะคะเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการสร้างซ่อมแซมนั่นนี้ขึ้นมานะคะก่อนที่จะปีใหม่เข้ามาก่อนที่จะมีไฮซีซั่นเราก็ต้องจัดบ้านเราให้ดูสะอาดโอเคแล้วก็เตรียมพร้อม กับการเข้าพักของคนแต่ละ รุ่นแต่ละคราวนะคะยิ่งโลกเราทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเนาะ การเปลี่ยนแปลงของโลกเรา มีทั้งสงครามมีทั้งเศรษฐกิจนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ อันไหนที่พอจะไม่ฟุ่มเฟือยได้เราก็ควรประหยัดนะคะ อะไรที่พอจะอารุ่มอร่วยเราก็ตกลงคุยพูดจากันแบบตรงไปตรงมานะคะ ไม่ต้องอ้อมค้อม แล้วก็ไม่ต้องปากหวาน ไม่ต้องมาก้นเปรี้ยวใส่กันนะคะ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้คนเนี่ยเขาไปเจออะไรอะไรต่ออะไรมามากนะเขารู้อยู่ดีค่ะ ว่าเขาจะต้องใช้จ่ายแบบไหนทำยังไงกับการใช้ชีวิตของเขาเองนะคะ แล้วเขาก็จำเป็นมากนะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยากจะไปขึ้นศาลเรื่องคดีฉ้อโกงหรือคดียักยอกทรัพย์ คือเอาไปแล้วไม่ให้อะไรประมาณนี้ เพราะเราก็มีหลักฐานอะไรมากมายนะคะ ที่ เอ่อการเบิกก่อนเบิกเก่า แล้วงานมันบังเอิญมาชะงักงันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนเราถ้าเขายังใช้ชีวิตอยู่ เขายังมีลมหายใจสามัญสำนึกดีๆของเขามีถึงแม้ว่าเขาจะไปกินไปอะไรที่ทางอื่นมามากแล้วนะคะ มันก็จำเป็นจะต้องมีการณวันหนึ่งเราก็ต้องมีความมาพูดหันหน้ามาคุยกันให้ดีๆกว่าให้เขาหันหลังไปนะคะ จริงๆแล้วเรื่องระบบคนเป็นหนี้เนี่ยมันไม่ค่อยหันมาหากันง่ายๆนะคะ ขนาดเพื่อนเรารักกันพี่น้องเราแท้ๆยังไม่ชอบให้เราพูดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนอื่นน่ะถ้าเราพอจะอาศัยได้เราก็ต้องเรียกเขามาใช้งานแล้วก็มาหักลบกบหนี้กันได้นะคะ ถ้าเขาตั้งใจทำให้เนาะ แล้วเราก็ ต้อง ถ้ามันเป็นงานที่เกินหนักไปเราก็ต้องจ่ายค่าแรงให้เขาด้วยเนาะหรือไม่ก็หักค่าแรงกันไปสะสมแต้มกันไว้นะคะ เพื่อความแฟร์ๆในกันและกันไม่ใช่จะใจดีไปทั้งหมด แล้วก็จะใจร้ายไปทั้งหมดนะคะ ก็ขอบคุณที่มาทำงานให้นะคะ แสดงสปิริตให้ตัวเองนะคะ น่าชื่นชมอยู่มากๆเลยค่ะ เขาแสดงน้ำใจกับเราแล้วนะคะ ว่าเขาบริสุทธิ์ใจที่จะไม่ใช่ว่าหลบหนีหนีหน้าไปไหนมีงานเขาก็ทำให้เนาะ อันนี้เราก็ต้องให้ความ เชื่อมั่นให้ความจริงใจต่อกันและกันแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ในเมื่อเราทำในสิ่งที่เราอยากจะ ให้มันออกมาดี เรามีคนเขาใช้พลังงานนะคะ เราก็ต้องให้พลังใจเขาด้วย อันนี้ก็เป็นคลิปที่เราทำถ่ายไว้เพื่อให้เป็นหลักฐานว่าเริ่มต้นเช้าทำงานเก้าโมงนะคะ ตัดต้นไม้หนึ่งต้นนะคะ ดูแลให้ต้นไม้แล้วก็ดูแลต้นไม้ไผ่ไว้ให้อีกสิบกว่าลำด้านบนนะ กลับบ้านตอนเที่ยงนะคะ ให้โอกาสสามคนมาทำงานครึ่งวันเขากลับเองนะคะ อันนี้เขาไม่ได้ทำงานถึงค่ำแต่เขาเอาข้าวมากินเนาะ อันนี้เราก็ ให้เขามาเห็นเองนะคะ จะไม่แชร์นะคะ คลิปแบบนี้ ทำให้เราได้เข้าใจ การใช้ผู้คนเนี่ย ถ้าเราแลกกันแฟร์ๆมันจะไม่เป็นอะไรที่ยืดเยื้อนะคะ แต่ทีนี้บังเอิญต่างคน เอ่อเรา เขาก็ต้องรู้นะคะว่าเราเป็นคนจิตใจแบบไหนเนาะ แล้วจะได้จะเสียจะขาดยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่ทำอะไรคืนเรามาบ้างนะคะ ก็ดูไปนะคะว่ามันจะได้อีกกี่งานเนาะเพราะว่าเงินก็ไม่ใช่น้อยๆนะเกินห้าหมื่นนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะเงินที่ค้างอยู่ยังไม่ได้คืนเลยนะอ้างนั่นอ้างนี่ไปตามประสาคนเป็นหนี้เราเนาะ อันนี้ ก็นะถือว่าเขายังมีสปิริตที่ใช้ได้อยู่นะคะก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็นำมาลงนี่เราไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเพราะเราไม่ได้บูลลี่เขานะคะเพียงแต่พูดเรื่องนี้ว่าเขาแฟร์กับเราเราก็แฟร์กับเขาอยู่ก่อนอยู่แล้วนะคะ เราต้องการคนที่มาทำ ประโยชน์ให้เราออกมาดีนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณ น้ำใจที่มาช่วยเรานะคะแล้วก็อยากจะ ให้การทำงานนี้ลุล่วงไปด้วยดีอยากให้ทุกคนเห็นผลงานนะคะท่านใดที่เห็น อย่างนี้อยากได้คนตัดต้นไม้นะคะแจ้งมาได้ที่ใต้คลิปนะคะจะได้ให้เบอร์ไปแล้วก็ติดต่อไปคุยกันเองเนาะ เราก็ได้ ภาพความ เป็นที่เปิดโล่งออกมานะคะเพราะว่าเทศบาลไม่ได้มาตัดให้เนาะจริงๆแล้วเทศบาลจะต้องดูแลถนนให้โล่งให้เรานะคะแต่เราก็ต้องจ้างเขามาตัดเอง มันเป็นในที่ของคนอื่นเขานะคะถ้าเราไม่ทำ ที่ของเรามันก็ดูไม่ดีนะคะ ทำให้เราต้องหาคนที่เขามีกำลังมากกว่าเรามาช่วยเหลือเรานะสิ่งที่เรา ทำ ทำไว้เป็นหลักฐานนี้มันก็เผื่อวันใดวันหนึ่งที่เราอาจจะ สมองเสื่อมนะคะจำอะไรไม่ได้เกิด อายุเรามากพอดีอยู่แล้วนะคะเราก็เตรียมตัวไว้เผื่อวันไหนเราจำอะไรไม่ได้เราจะได้เออมาเปิดคลิปดูว่าเอ้ยนี่ยังมีจริงใช่ไหมนี่เขาเราจะได้คิดเงินให้เขาถูกนะคะ คิดเงินแล้วก็หักกันไปนะว่ายังไงเนาะเที่ยวที่ผ่านมานะแต่เที่ยวนี้ไม่ได้ให้ค่าน้ำมันรถอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เที่ยวก่อนนั้นให้ค่าน้ำมันรถไปห้าร้อยเขาขอห้าร้อยแล้วเขาขออะไรอีกพันห้าจำไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาจะหาคนมาเพ้นสีให้เนาะ แต่เที่ยวนี้ไม่ได้ให้ก็เลย จบกันไปหนึ่งอันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ จะได้ไม่ต้องให้เขา เอ่อมาวุ่นวายกับเรา ในทางที่ เอ่อเราจะได้ทำเอกสารให้มันถูกต้องนะคะว่า เขามาทำงานให้เรากี่ครั้งแล้วเนาะก็ไม่ได้มากมายนะคะที่ต้นไม้ต้นหนึ่งเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราจะได้นำภาพต่างๆมาประมวลไว้อยู่ในช่วงระยะที่เราลงคลิปนี้ไว้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่นำเรื่องแบบนี้มาเล่าสู่แล้วเอามาลงนะคะ แต่เราก็อยากจะให้มันเป็น หน้าช่องการเล่าเรื่องชีวิตของเรานะคะ ชีวิตของคนที่อยู่บนเกาะพะงัน และการที่ผู้คนเข้ามาอยู่แถวนี้เป็นยังไงนะคะ การที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะพะงันนี่ มันเป็นการหยุดตัวเราเองด้วยนะคะ เพราะเราไม่ได้อยากจะเป็นคนออกไล่ล่าหรือออกเที่ยวอะไรมากมายนะคะ ไม่ได้จมปักหมกมุ่นอยู่กับที่ใดที่หนึ่งนะคะ เราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อย่างคนเจียมเนื้อเจียมตัวนะคะ ไม่ได้กลายเป็นคนที่ว่าไม่ได้อยากจะทำให้ตัวเองเป็นคนมี ปัญหาในวันหน้าที่รายได้ไม่พอกับรายจ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ พอเราพยายามเก็บค่าสาธารณูปโภคอุปโภคนะคะ ค่าน้ำค่าไฟให้มันพอดีกับแต่ละเดือนของเรานะคะ ถ้ามันมีค่าสำรองจ่ายอยู่เป็นปีอย่างเงี้ยเราก็สบายใจแล้วนะคะ แต่ถ้าสำรองจ่ายไม่เป็นปีนี่สิเราจะสะเทือนไปเลยนะคะ ถ้าหนึ่งปีอ่ะยังไงเราก็ต้องมีมีเงินได้อยู่แล้วนะคะ แต่มันจะไม่ทุกเดือนนะคะ เพราะการท่องเที่ยวมันจะมี high season low season อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็สอนตัวเองได้เหมือนเราได้พักผ่อนในช่วง ที่ไม่มีลูกค้าเนาะ ถ้ามีลูกค้าเราก็ทำงานของเราไปต้อนรับไปคุยไปนะคะ แล้วเราค่อยขยับปรับตัวขึ้นมานะคะ เพราะว่าการปรับตัวการขยับตัวเนี่ยมันเป็นยังไงมั่งเนาะ เราต้องให้โอกาสให้เกียรติกันด้วยนะคะ สิ่งใดที่มันควรเป็นไปได้เป็นความเป็นจริง อย่าให้ใครเขาเอาเปรียบเรา แล้วก็อย่าเอาเปรียบใครนะคะ ถ้าเราถูกเอาเปรียบเราพูดสักของสองสามครั้งให้มันรู้เรื่อง แต่ถ้าไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้กฎหมายบังคับกันนะคะ กฎหมายบังคับก็จะต้องหมั่นไปมาที่ศาลต้องจ่ายค่าทนายนะคะ คนไหนแพ้คนนั้นจะต้องจ่ายรวบทั้งหมดด้วยนะคะ เราก็เรียกร้องได้ตามสิทธิ เพราะว่าผู้คนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มี เอ่อดีมีเสียในเสียมีดีนะคะ ต้องให้โอกาสกันและกันเนาะ ก็ไปตามนี้นะคะ บันทึกภาพไว้ เป็นหลักฐานของ Common Bungalow ในวันที่ทุกคนมาทำงานให้